นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ให้ท่านทั้งหลาย ซึ่งธรรมะทั้งหมดนี้ เป็นสิ่งที่ คละเคล้าอยู่กับ กายวาจาใจของเรา ทั้งผิดทั้งถูก มีอยู่ในที่แห่งเดียวกัน แต่ทำไมถึงต้องมีผู้แสดงให้ฟัง ก็เช่นอย่างพระพุทธเจ้า มาแสดงให้พวกเราทั้งหลายฟังนั่นแหละ เป็นสิ่งที่มีอยู่ แต่เราไม่สามารถจะทราบได้ พระพุทธเจ้าท่านทรงทราบด้วยการพิจารณาของท่าน ในแง่ต่างๆอย่าง ความเป็นสุขเป็นทุกข์ความกำเริบแห่งกิเลสตัณหาอาสวะ แง่ต่างๆแสดงขึ้นมาจาก ภายใน พระองค์เป็นผู้ บำเพ็ญเป็นพระองค์แรก แห่งศาสตร์พุทธศาสนาเหล่านี้ ที่เรียกสยัมภูก็คือ ทรงบำเพ็ญโดยลำพังพระองค์เอง ไม่มีใครที่จะแนะแนวทางให้ เพื่อสันติสุขอันเกษม นั่นเลย ได้ทรงค้นคว้าพินิจพิจารณาด้วยพระองค์เองจนปรากฏขึ้นมาอย่าง ชัดเจนไม่มีที่สงสัยทั้งฝ่ายผิดฝ่ายถูก ตลอดถึงผล ทั้งความเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ทรงทราบในขณะเดียวกัน จากการพิจารณา แล้วจึงได้นำธรรมะ นั้นที่ทรงค้นคว้าและทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างโดยสมบูรณ์แล้ว ออกมาสั่งสอนสัตว์โลก ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าจึงเป็นที่แน่ใจ เป็นที่ฝากเป็นฝากตายสำหรับ ชาวพุทธของเราได้โดยไม่ต้องสงสัย แต่เช่นเดียวกับ ยาที่นายแพทย์ได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้ว ว่ามี ผลประจักษ์ แล้วก็นำออกมารักษาโรค มีธรรมโอสถเป็น ธรรมชาติที่พระองค์ท่าน ได้ทรง ค้นคว้าทดสอบ ดู จนแน่ในพระทัยแล้ว ทั้งผล ก็ประจักษ์ในพระองค์เอง จึงได้มานำมาสั่งสอนสัตว์โลก ที่เรียกว่าศาสนาหรือศาสนธรรม ให้เราทั้งหลายได้นำมาประพฤติปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ เมืองไทยเราถ้าเราจะเทียบ ถึงเรื่องความโง่ความฉลาดโลกเขาก็ว่าเมืองไทยเรานี้โง่ กว่าประเทศอื่นๆส่วนที่โง่ก็คือสิ่งที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เข้าใจ เราก็ยกให้ แต่ในแง่ทางพุทธศาสนาด้วยและแล้วเมืองไทยเราฉลาด ได้พุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่เลิศ มาประพฤติปฏิบัติ นี่เราก็ฉลาดในทางนี้ เพราะได้ฟังคำสั่งสอนของท่านผู้สิ้นกิเลส เรียนวิชาจากท่านผู้สิ้นกิเลส ที่เรียกว่าเป็นจอมปราชญ์แห่งโลกทั้งสาม ไม่มีใครเสมอพระพุทธเจ้าได้เลย เราได้น้อมนำเอา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นั้นเข้ามาสู่ จิตใจของเราพร้อมทั้งการประพฤติปฏิบัติดัดกายวาจาใจของตนให้เป็นไปตามนั้น เต็มกำลังความสามารถของเราที่จะทำได้ ชื่อว่าเราแม้จะเป็นคนโง่ก็ได้สิ่งประเสริฐไว้ครองใจ จะเรียกว่าฉลาดก็ไม่ผิด คือโง่ทางหนึ่งก็ฉลาดในทางหนึ่ง ปู่ย่าตายายของเราได้เทิดทูนพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาที่ถูกต้องแม่นยำมา จึงเรียกว่าฉลาด ให้เราให้พยายามรักษามรดก อันถูกต้องดีงามนี้ไว้เป็นสิริมงคล แก่กายวาจาใจของเรา เราจะมีสมบัติอันล้นค่า ไว้ครองภายในจิต อยู่ที่ไหนจะเย็น คนมีธรรมะ ย่อมมีทางที่จะเย็นได้เสมอไป นอกจากคนไม่มีธรรมะเท่านั้นจึงหาจุดหมายปลายทางไม่ได้ ว่าจะมีความร่มเย็นเป็นสุขเมื่อไหร่ ทำไมจึงพูดอย่างนั้น อันนี้เราพูดถึงเรื่องส่วนใหญ่คือจิต อันเป็นรากฐานสำคัญของการครองโลกครองธรรม ตลอดถึงหน้าที่การงานความเป็นอยู่ทุกด้านขึ้นอยู่กับใจผู้เป็นหัวหน้าทั้งนั้น นี่ที่ว่าหาจุดหมายปลายทางแห่งความสุขไม่มีไม่ปรากฏนั้น ก็เพราะไม่มีหลักที่จะให้เกิดจุดหมายปลายทางได้คือหลักที่ถูกต้องแม่นยำ ที่จะให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตให้มีความสุขความสบายภายในใจได้นั้น นอกจากการประพฤติปฏิบัติธรรมนี้แล้ว เราจะหาได้ยาก เราไม่ได้ประมาทเรื่องวัตถุทั้งหลาย ที่โลกถือว่ามีความเจริญ จะมีตึกรามบ้านช่องมีถนนหนทางมีที่อยู่ที่อาศัยเป็นที่รื่นเริงบันเทิง ไปประเทศใดเมืองใดว่าบ้านนั้นเจริญเมืองนี้เจริญมันตั้งแต่เจริญอยู่ตั้งแต่วัตถุโน้น อิฐปูนหินทรายเหล็ก ที่เขาก่อเป็นตึกเป็นรามบ้านช่องหรูหราโน่น ไปเพลินหูเพลินตาชั่วครู่ชั่วขณะแล้วก็มีแต่ความทุกข์ แม้ที่สุดผู้ที่เป็นเจ้าของตึกรามบ้านช่องอันใหญ่โตนั้นเราลองไปถามความสุขกับเขาดูทีว่า เขามีจุดหมายปลายทางอะไรเขามีหลักอะไรเป็นเครื่องยึดให้จิตใจของเขาได้รับความร่มเย็นเป็นสุข เพราะเขามีสิ่งเหล่านั้น นี่ก็จะไม่เจอ เพราะความสุขอันแท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่กับสิ่งเหล่านั้น โดยถ่ายเดียว ส่วนใหญ่อยู่กับ ธรรม ธรรมนี้เป็นสิ่งที่ ส่งเสริม จิตใจชโลมจิตใจ ให้มีความ แช่มชื่นเบิกบาน ให้มีสถานที่จอดที่แวะที่อยู่ที่อาศัย ที่พึ่งเป็นพึ่งตายได้ ในธรรมนี้เป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอน โดยถูกต้องที่สุด ว่าให้พึง ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนให้เป็นไปตามหลักธรรม สิ่งภายนอกที่มีมากน้อย เราก็จะได้เป็นสุขเพราะสิ่งเหล่านั้นเพราะกายมีความจำเป็นที่จะต้องอาศัย ด้านวัตถุ เช่นข้าวน้ำโภชนะอาหารเครื่อง นุ่งห่มใช้สอยต่างๆเหล่านี้เป็นความจำเป็นสำหรับร่างกายพอใจจะรับความสบายไปด้วยบ้าง แต่อย่าลืม ที่ความอบอุ่น ความสบายอันมีหลักมีเกณฑ์ ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในจิตเพราะอำนาจแห่งการบำเพ็ญธรรม ธรรมนี้ให้ผลเป็นสุข ภายในจิตใจโดยเฉพาะ อะไรจะขาดตกบกพร่องไปบ้างเป็นตามคติธรรมดาของโลกอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งเป็นของไม่แน่นอนมาแต่กาลไหนๆแต่ใจมีที่ยึด มีที่เหนี่ยวมี เกาะมีที่พึ่งมีที่อาศัย ให้เป็นความร่มเย็นเป็นสุขอยู่ภายในตนแล้วชื่อว่าเป็นผู้มีสรณะชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งชื่อว่าเป็นผู้มีความสุขความสบาย ร่มเย็นภายในจิตใจ แม้สิ่งเราคิดไปถึงสิ่งเหล่านั้น มีความแปรปรวนสลายไป และย้อนเข้ามาคิดถึงสกลกายชีวิตจิตใจของเราซึ่ง ก็อยู่ในกฎธรรมดาเหมือนกันคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็ไม่เดือดร้อนเสียใจเพราะใจมีหลักยึดใจมีเรือนใจ ได้แก่ธรรม คือบุญคือกุศลที่ตนได้สร้างเอาไว้ ได้อบรมไว้ เป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจให้รับความอบอุ่น แม้สิ่งใดจะสลายไปเราก็ทราบตามหลักคติธรรมดาเสีย เราไม่ได้เพลินไม่ได้หลงไปตามนั้นเพราะจิตมีที่ยึดมีหลักมีแหล่งอยู่แล้ว เมื่อถึงกาลก็เป็นไปตามที่มีความรู้สึกไว้นี้โดยไม่สงสัย นี่ชื่อว่าสร้างเรือนใจ เรือนใจจึงเป็นอันดับหนึ่งของเรือนกาย เรือนกายเป็นอันดับที่สอง เมื่อเรือนใจมีแล้วหลักใจมีแล้วหลักธรรมมีแล้วภายในใจ เราจะปลูกสร้างอะไรก็ตามภายนอกก็เป็นสิริมงคลไปทั้งนั้นเพราะใจเป็นตัวสิริมงคลอยู่แล้วด้วยธรรม แต่ถ้าใจหาสิริมงคลไม่ได้แล้วสร้างอะไรขึ้นก็ตามเหมือนกับสร้างขวากสร้างหนามไว้สำหรับ ปักเสียบตนเอง เราเคยเห็นคนที่มีสมบัติมากๆ แต่หาความสุขไม่ได้กลายเป็นคนเป็นเรื่องเสียคนหรือคนเสียคนไปก็เยอะเพราะอำนาจแห่งสิ่งเหล่านั้นพาให้เพลินลืมเนื้อลืมตัวจนกระทั่งเสียคนไป เพราะจิตไม่มีหลักไม่มีที่ยึด ลืมเนื้อลืมตัวไปกับสิ่งเหล่านั้นเหมือนกับว่าตนจะได้ เหาะเหินเดินฟ้าเพราะมีสิ่งเหล่านั้น แต่เมื่อเวลาสิ่งนั้น สลายตัวลงไปหรือเปลี่ยนแปลงไปเสียอย่างนี้ความเคยชินของจิต ที่ได้เคยมีความฟุ้งเฟ้อเหิมมาประจำนิสัยไม่เสียไป ยิ่งจะทำให้จิตใจกำเริบ และเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมากขึ้น ที่เรียกว่าเสียคนได้ ผู้มีธรรมไม่เสีย มีมากมีน้อยรู้ตามความจำเป็นที่จะนำมาใช้นำมารักษาหรือปกครอง เมื่อเสียไปก็ทราบโดยเหตุโดยผลของมันใจก็ไม่เดือดร้อน เพราะหลักธรรมเป็นหลักใจ หลักใจเป็นหลักธรรม เราอยู่ด้วยธรรมการประพฤติทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีธรรมเป็นเข็มทิศทางเดินแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงาม ทุกเพศทุกวัย พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้รู้จุดสำคัญ ของสถานที่ อบอุ่น สถานที่แน่ใจ คือเรือนใจ ได้แก่การปฏิบัติอบรมธรรมะให้เกิดให้มีภายในตน เช่นการให้ทาน ให้ทานเราให้คนนั้น ยื่นจากมือคนนี้ไปสู่มือคนนั้น ผล ทานที่เราสละไปนั้นก็ไม่ได้เสียหายไปไหน สละออกจากความเป็นประโยชน์ของเรานี้ก็ไปเป็นประโยชน์สำหรับคนนั้น เช่นเรายกอาหารที่ควรจะรับทานอยู่แล้วนี้ให้คนนั้น คนนั้นเขาได้รับทานอาหาร เราได้รับทานความปีติยินดีได้รับทานบุญกุศลภายในจิตใจของเรานะ เป็นประโยชน์ทั้งสองด้าน นี่คือว่าเราสร้างเรือนใจ ให้แก่ตัวของเรา สร้าง ความสุขความสบายให้แก่กายและใจของผู้อื่นที่มีความหิวโหย เราได้สองประเภท ไม่สูญหายไปไหน การรักษาศีลก็เหมือนกัน ศีลคือความดีงามเป็น เครื่องระงับดับความคะนองของกายวาจาที่แสดงออกอันเป็นของไม่งาม เมื่อมีศีลเป็นเครื่องประดับแล้วกิริยามารยาทการประพฤติปฏิบัติย่อมมีความสวยงาม เจ้าของก็อุ่นเย็นใจเพราะเจ้าของไม่ได้ทำผิดเพราะล่วงเกินศีลข้อนั้นข้อนั้น ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรือนใจทั้งนั้น และเฉพาะอย่างยิ่งจิตตภาวนา การอบรมจิตให้มีความสงบร่มเย็นด้วยธรรมบทใดก็ตาม นี่เป็นสิ่งสำคัญซึ่งเป็นที่รวมแห่งบุญกุศลทั้งหลาย การให้ทานมากน้อยก็ตามการรักษาศีลมาจำนวนเป็นเวลานานเท่าไหร่ก็ตาม สถานที่เก็บก็ลงในจิตตภาวนาคือรวมแห่งสมบัติทั้งหลายได้แก่บุญกุศล ไปรวมอยู่ที่ใจทั้งหมด ฉะนั้นการภาวนาจึงเป็นที่รวมแห่งกุศลน้อยใหญ่ ลงไปอยู่ที่นั้น แล้วสร้างเรือนใจให้แก่ตนโดยลำดับลำดับจนมีความแน่นหนามั่นคง รู้สึกตัวอยู่โดยลำดับ เรื่องโลกอนิจจังมันจะแปรสภาพไปไหนก็ทราบทุกระยะระยะ รู้เท่าตามเหตุการณ์ของมันที่เป็นไปเป็นอยู่ ตนเองก็ไม่หลง จิตใจก็มีความร่มรื่นมีความชุ่มเย็นภายในตัวเอง ยิ่งสร้างได้มากจิตมีความสงบร่มเย็นมากเพียงไร ก็ยิ่งเห็นประจักษ์ภายในจิตใจว่าเรือนใจของเรานี้มีความแน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้น เรือนใจก็คือธรรม ธรรมคือความสงบร่มเย็น หรือความเฉลียวฉลาดรอบคอบแก้ไขจิตใจของตนในเมื่อคิดออกไปในแง่ต่างๆที่เห็นว่าไม่ดีได้ทันท่วงที นี่ชื่อว่ากองมหาสมบัติ ที่เราจะพึ่งเป็นพึ่งตายได้อย่างแท้จริง ทั้งปัจจุบันและอนาคต ในเมื่อเราได้ ยังได้เดินอยู่ตามวัฏฏะนี้ตราบใด เราจะได้อาศัยคุณสมบัติที่เราสร้างนี้ไว้เป็นสมบัติเครื่องปกครองหรือเป็นเครื่องสนองตนเองไปโดยลำดับ ไปอยู่ในสถานที่ใดเกิดในสถานที่ใดพบกำเนิดใดก็ตาม อำนาจแห่งบุญแห่งกุศลที่เราสร้างไว้นี้จะไม่แยกหนีจากใจของผู้เป็นเจ้าของนั่นเลย จะแนบสนิทติดกับใจนั้นไปทุกสถานทุกการสถานที่ ท่านเทียบไว้ว่าฉายาเอวะเหมือนกับเงาเทียมตัว แต่เงานี้ปรากฏในที่แจ้งเท่านั้นเข้าสู่ที่มืดแล้วเงาไม่ปรากฏ ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ปรากฏอยู่กับจิตติดแนบอยู่กับใจตลอดเวลา นี่คือสมบัติของใจแท้ เรือนของใจแท้ อยู่ที่ตรงนี้ เราอยู่ในโลกเรามีทั้งโลกมีทั้งธรรม มีทั้งวัตถุมีทั้งนามธรรม เราจำเป็นจะต้องมีความรับผิดชอบด้วยกันทั้งสองอย่าง คือทางด้านจิตใจก็ให้มีอาหารเป็นเครื่องบำรุงได้แก่บุญแก่กุศล ศีลธรรม ส่วนร่างกายก็ให้มีวัตถุสิ่งของเป็นเครื่องบำรุงพอบำบัดเยียวยารักษาไปตลอดถึงอวสานแห่งชีวิต แม้แต่สัตว์เขาก็ยังต้องทำงาน ต้องวิ่งเต้นขวนขวายหาอยู่หากิน มีรวงมีรังเป็นธรรมดา เพราะหาความร่มเย็นเป็นสุขหาที่ปลอดภัย มนุษย์เรายิ่งมีความฉลาดกว่าสัตว์จำเป็นก็จะต้องวิ่งเต้นขวนขวายยังหน้าที่การงานเราทั้งหลายที่ทำอยู่ มาเป็นประจำตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาจนกระทั่งบัดนี้ก็เพราะความจำเป็นแห่งธาตุขันธ์คือร่างกายมัน เรียกร้องสิ่งเหล่านั้น ให้ต้องทำ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็น คุณแก่ร่างกายเป็นสิ่งที่บำบัดรักษาให้ร่างกายมีความเป็นอยู่และใจก็ไม่เดือดร้อนวุ่นวายมากจนเกินไป ฉะนั้นโลกเราจึงอยู่ว่างไม่ได้ ต้องทำงานทั้งภายนอกเพื่อ สังขารร่างกายความเป็นอยู่ ทั้งภายในจิตใจ โดยเฉพาะซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่เราจะต้องสร้างเรือนใจให้ใจได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ดังท่านทั้งหลายที่บำเพ็ญมาโดยลำดับนี้ชื่อว่าดำเนินถูกต้องแล้วตามทางของพุทธบริษัทคือลูกเต้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้าผู้ทรงบำเพ็ญมาก่อนแล้ว การให้ทานพระองค์ก็ทรงบำเพ็ญมาแล้วจนเป็นที่ประจักษ์ ไม่มีใครที่จะเป็นนักเสียสละยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าในโลกอันนี้ ให้ทานทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งไม่มีอะไรจะให้ทาน เพราะอำนาจแห่งพระเมตตาเป็นสำคัญ ผลที่สุด ทรงสละ ราชสมบัติ ออกไปบวชแล้วก็ยังต้องได้นำธรรมะมาทาน มาให้ทานแก่โลกเช่นประทานธรรมะไว้แก่พวกเราที่เรียกว่าศาสนธรรม นี้ออกมาจากพระเมตตาของพระพุทธเจ้าล้วนๆนี่ก็ชื่อว่าเป็นทานอันหนึ่ง พระองค์ได้ทรงเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างการรักษาศีลพระองค์ก็เยี่ยม การให้ทานก็เยี่ยม จนกระทั่งถึงสละได้หมดภายในจิตใจไม่มีสิ่งใด ที่ติดข้องเลย จึงได้นำธรรมะเหล่านั้นมาสั่งสอนสัตว์โลกให้เราได้ดำเนินตามว่าทางนี้เป็นทางเพื่อความเกษมทั้งตนและผู้อื่น เป็นทางให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขทั้งตนและผู้อื่น เพราะฉะนั้นศาสนธรรมจึงไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยต่อ ผู้ใดทั้งหมดในโลกนี้ตลอดมา ผู้ใดเห็นศาสนาว่าเป็นภัย ผู้ใดเห็นศาสนาว่าเป็นของครึของล้าสมัย เห็นศาสนาว่าเป็นยาเสพติดผู้นั้นแลคือเป็นผู้เป็นภัยต่อโลกต่อสงสารแต่ต่อสังคมทั้งหลายตลอดถึง ต่อตัวเองด้วย เพราะขัดแย้งกับหลักแห่งความเจริญของบ้านเมือง หลักแห่งความเจริญของบ้านเมืองก็ดังพระโอวาทของพระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้แล้วนี้ การให้ทานกันเกิดจะเป็นความชิบหายแก่กันได้อย่างไร การรักษาศีลเพื่อความระงับดับเสียซึ่งความคะนองที่จะก่อความเดือดร้อนเสียหายแก่ผู้อื่นนั้น ก็เป็นความงามสำหรับ ทุกคนที่จะพึงประพฤติปฏิบัติแล้ว การเจริญเมตตาภาวนาให้จิตมีความเฉลียวฉลาดมีความร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดความเมตตาสงสารเห็นท่านเห็นเรามีความเสมอภาคกันด้วยความเป็นสาระสำคัญเหมือนกันเหมือนกันทั้งชีวิตจิตใจและทุกสิ่งทุกอย่างภายในตัวของคนและสัตว์มีความเสมอภาคด้วยกันก็ไม่มีใครที่จะเกินพระพุทธเจ้า นี่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนทุกอย่าง ให้เราทั้งหลายได้ดำเนินตามนี้เพราะฉะนั้นศาสนาจึงเป็นสิ่งที่ราบรื่นที่สุด ผู้ใดได้ประพฤติปฏิบัติตามศาสนธรรมนี้แล้วจะเป็นผู้มีความร่มเย็นเป็นสุขทั้งตนเองและผู้อื่น เพราะธรรมไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยต่อผู้ใด นอกจากให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่โลก ตามมีความมีมากมีน้อยของผู้ปฏิบัติตามเท่านั้น เราก็ให้พยายามทำความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่เรา เพราะคำว่าเรานี้ก็หมายถึงใจโดยตรง ถูกกิเลสเหยียบย่ำทำลายทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนมาตั้งแต่กับไหนกันใดในชีวิตของเรานี้เราก็ทราบมาแล้ว ว่าได้รับความทุกข์เพราะอำนาจแห่งกิเลสทั้งหลายซึ่งเป็นภัยนี้ นี่สิ่งที่เป็นภัยก็คือเรื่องของกิเลส เป็นภัยต่อสัตว์โลกเป็นภัยต่อเรา การบำเพ็ญธรรมจึงเป็นเครื่องปราบปรามกิเลสซึ่งเป็นภัยต่อเรา โดยตรงเพื่อจะให้มีความสุขความสบายขึ้นมาเมื่อกิเลสเหล่านั้นค่อยลดน้อยเบาบางลงไปตลอดถึงกิเลสเหล่านั้น สิ้นซากไปหมดเพราะการปราบปรามของเราแล้วเราจะเป็นผู้มีอิสระเต็มที่เพราะอำนาจแห่งธรรมนี้เท่านั้น ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนือจากธรรมที่จะปราบปรามสิ่งที่เป็นเสี้ยนหนามแก่จิตใจของเราตลอดถึงส่วนรวม ขอให้เราทั้งหลายได้พินิจพิจารณาบำเพ็ญตน ชีวิตจิตใจของเรานี้มันเหมือนกับ วัตถุที่ผูกแขวนอยู่บนต้นไม้ไม่ทราบมันจะขาดหล่นตุ่มลงมาเมื่อไหร่ เมื่อเชือกมันไม่มั่นคงก็ขาด เพราะความกดถ่วงมันมีตลอดเวลา กำลังของ สิ่งที่ผูกมัดนั้นมันอาจจะต้านทานไม่ได้ในวันใดวันหนึ่งมันต้องขาดลงมาได้เพราะความกดถ่วงหรือน้ำหนักนี้มันถ่วงตลอดเวลา มีเรื่องความตายมันถ่วงอยู่ตลอดเวลามันไม่มีวันลดน้อยถอยลงเลย เพราะฉะนั้นความแก่ความชราคร่ำคร่ามันจึงค่อยเป็นไปเป็นไปเมื่อจุดสุดท้ายแล้วมันก็หล่นตูมเหมือนกันกับที่สิ่งถูกผูกแขวนไว้นั่นแหละ เราจึงไม่ควรประมาทในขณะที่เราทราบอยู่ว่า ความตายนี่มันเป็นเช่นนั้นมันมีอยู่ทุกรูปทุกนามทั้งหญิงทั้งชายทั้งสัตว์ไม่ว่าประเภทไหนๆมันถูกผูกแขวนไว้ด้วยกันทั้งนั้นแหละ แล้วแต่จะหล่นตูมลงก่อนหน้าหลังกันอยู่ไหนป่าช้ารอบด้านเราอย่าสงสัยเรื่องความตาย มันอยู่กับตัวของเราข้างหน้าก็ตายได้ข้างหลังก็ตายได้ข้าง บนข้างล่างภายในร่างกายของเรานี่ตายได้เพราะฉะนั้นจึงว่าป่าช้ามันมีอยู่รอบด้าน เราอย่าได้ประมาทนอนใจ เมื่อเป็นโอกาสของเราที่จะบำเพ็ญคุณงามความดีเมื่อไหร่ ให้เราพยายามทำเราจะให้กิเลสมามันแยกทิ้งเอาไปหมดเวลาวันหนึ่งวันหนึ่ง24 ชั่วโมงหาเวลาที่จะบำเพ็ญความดีไม่ได้ ก็แสดงว่าเราโง่กว่ากิเลสซะจนเกินไป เพราะกิเลสนี่มันแหลมคมมากมันเคยเป็นศาสตราจารย์ของวัฏจักรนี้มาเป็นเวลานาน มันแยบออกมาคำไหนจึงเป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็น ฤทธาศักดานุภาพให้เรากราบไหว้มันอยู่ภายในจิตคือยอมจำนนมันตลอดเวลา ไม่ทราบว่ามันเป็นพิษเป็นภัยอะไรเลยเชื่อมันทั้งนั้น เช่นเวลาจะนั่งภาวนาพอจะเริ่มนั่งนี่มันจะเหนื่อยแล้วนะแน่มันหลอกแล้ว พอนั่งปั๊บก็จะเอามรรคผลนิพพานนู่นแล้ว ถ้าไม่ได้อย่างใจก็ขี้เกียจแล้วนะความขี้เกียจก็คือเรื่องของกิเลส มันไม่ใช่เรื่องของธรรม เรื่องของธรรมคือความขยันหมั่นเพียรเอาได้ไม่ได้ก็ตามพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้สิ้นกิเลส กิเลสมันเป็นกิเลสมันหลอกคนเสมอ ธรรมะพระเจ้าไม่เคยหลอกพระพุทธเจ้าไม่เคยหลอกสัตว์เราจะเชื่อกิเลสหรือเชื่อพระพุทธเจ้าถ้าเราเชื่อกิเลสแล้วเราก็จะต้องได้ รับความหลอกมันเรื่อยๆไป ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะเห็นกิเลสที่เป็นข้าศึกก็ต่อสู้กิเลสและมีวันชนะจนได้นั่น เอาตรงนี้ นี่มันเหยียบย่ำทำลายจิตใจเรามาเป็นเวลานานให้เราเห็นภัยของมัน และพยายามบำเพ็ญการบำเพ็ญ คือความตะเกียกตะกายตนเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ความลำบากเพราะอำนาจของกิเลสนี้ ก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ยากลำบากก็ตามพระพุทธเจ้าก็ทรงทำมาแล้ว ถ้าหากว่าตายก็ควรจะตายก่อนเราแล้วนี่ก็ได้ผลเพราะความลำบากได้ผลเพราะความเพียร ได้เป็นมาเป็นศาสดาสอนโลกและเป็นผู้ที่พ้นจากทุกข์ได้เพราะอำนาจแห่งความเพียร ตามหลักธรรมท่านสอนไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยลำดับดับจนกระทั่งถึงพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงได้เพราะอำนาจแห่งความเพียร นี่เป็นหลักธรรมที่ศาสดาสอนไว้ ความขี้เกียจขี้คร้านไม่ทำประโยชน์ให้อะไรให้เกิดขึ้นเลยนอกจากเป็นการสั่งสมกิเลส ให้เต็มหัวใจเท่านั้นซึ่งมันก็เต็มอยู่แล้วไม่มีใครบกพร่องเรื่องกิเลสนี่ ถ้าเอาไปขายทอดตลาดสตางค์หนึ่งก็ไม่มีใครซื้อเพราะต่างคนต่างมีต่างคนต่างเต็มร้านอยู่แล้ว แต่ธรรมะ นั่นเป็นของที่หายากเราจึงควรพยายามอันนี้ หาทางธรรมะนี้ออกโชว์มันซะหน่อย ไม่ได้โชว์ข้างนอกก็ตามมันโชว์อยู่ภายในจิตใจของเรามีความอาถรรพ์ลื่นเริงมีความสุขความสบาย อยู่ภายในจิตใจนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีสมบัติ เป็นผู้มีความกล้าหาญอยู่ภายในตน จะเป็นจะตายนั้นมันเป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ที่จะต้องสลายอยู่ด้วยกันทุกรูปทุกนาม ตายก็ขอให้อิ่มท้องหมายถึงว่าให้อิ่มใจ อย่าให้ตายด้วยความหิวโหยไม่มีบุญมีกุศลติดตัวแม้แต่นิดหนึ่งเลยเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วไปโลกไหนก็ไปเถอะก็จะต้องมีแต่ความทุกข์ความทรมานเพราะไม่มีบุญมีกุศลติดใจเลย ผู้ที่มีความ เหือดแห้งผู้มีความเหี่ยวแห้งผู้มีความทุกข์ความกันดารอยู่ภายในจิตใจนี้ไปที่ไหนจะหาความสมบูรณ์ไม่ได้ ผู้ที่มีความชุ่มเย็นเป็นสุขเพราะอำนาจแห่งกุศลที่ตนได้สร้างไว้แล้วนี้ไปภพไหนก็ไปเถอะจะมีความร่มเย็นเป็นสุขไปอยู่นั้นตลอดไปเพราะอำนาจแห่งกุศลที่ตนสร้างไว้แล้วนี้ นี่เป็นหลักสำคัญ ที่ประจำใจของสัตว์โลกด้วยกันขอให้ทุกท่านได้นำไปพินิจพิจารณา และอุตส่าห์บำเพ็ญ ตามกำลังความสามารถของตน อย่าได้ลดละเราเชื่อพระพุทธเจ้า ให้พยายามเชื่อพระพุทธเจ้าเราเชื่อกิเลสตัณหาอาสวะซึ่งเป็นของที่ต่ำทรามนี้ได้เชื่อมันมานานแล้ว ถูกมันโกหกซะนาน แล้วเวลานี้เรา พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิเราได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยน้ำใจของเรา เราพยายามเชื่อพระพุทธเจ้ายากก็เชื่อพระพุทธเจ้าว่าเคยยากมาแล้วเหมือนกันยากมาก่อนเราแล้ว พยายามมาก่อนเราแล้วได้เคยทุกข์เคยลำบากเพราะความเพียร ก่อนเราแล้วท่านได้เป็นศาสดาเพราะความเพียรเหล่านี้ไม่ได้เป็นศาสดาเพราะความขี้เกียจ เพราะความอ่อนแอเพราะความท้อถอย เพราะฉะนั้นคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเราจึงดำเนินตามแบบของลูกศิษย์ที่มีครู จึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้